คุณไปทำงานนะ หอมหน่อย คุณทำอะไรคุณเนี่ย อุ้ย คุณผมเซ็ตผมเรียบร้อยแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วเรื่องอะไรเนี่ย ไปแล้วนะ
คุณล็อกประตูให้ฉันด้วยนะฉันอยู่คนเดียวฉันกลัว
อ่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย ปล่อยฉันออกไปช่วยด้วยช่วยด้วย
กิฟ ชักโครกน้ำไม่ไหลอ่ะต้องทำไงอ่ะ
สงสัยเขาซ่อมท่อน้ำประปาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเคจ้ะ
ถ้าคุณรู้ว่าฉันท้อง คงได้สนุกแน่ ฉันอยู่กับสามีฉันมา9 ปีแล้ว ฉันต้องเจอกับอะไรบ้างไม่มีใครรู้ ฉันเก็บมันมาตลอด เขาทั้งทุบตีฉัน ซาดิสกับฉันเรื่องบนเตียง และตั้งแต่เขารู้ว่าฉันตั้งท้อง เขาก็ยิ่งรุนแรงกับฉันมากขึ้น และขู่ว่า จะฆ่าฉันทิ้งลงแม่น้ำ ทำไมจิตใจเขาชั่วร้ายได้ขนาดนี้ ข้าว คุณช่วยเซ็นเอกสารให้ฉันหน่อยสิ พอดีฉันเพิ่งทำประกันมาน่ะ
เอกสารอะไรอะ ว่าเซ็นพรุ่งนี้ได้ป่ะ
ไม่ได้ คุณตื่นมาเซ็นก่อน
มา อืม กิฟ กิฟกิฟคุณอยู่ไหนอะ ทำไมไม่รับเนี่ยกิฟ ฮัลโหลครับคุณตำรวจเหรอ
ภรรยาของคุณตั้งครรภ์เหรอ
เอ๊ะผมไม่แน่ใจนะครับไม่น่าจะใช่นะ
แล้วเนี่ย เป็นของภรรยาคุณหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม
ไว้ถ้าพวกเราตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดเสร็จแล้วจะรีบแจ้งให้คุณทราบนะคะ แล้วก็ถ้าภรรยาคุณติดต่อมารีบแจ้งพวกเราด้วย
ครับ
รบกวนอย่าเคลื่อนย้ายสิ่งของพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้เรื่องแล้วเราจะรีบติดต่อมาทันที คุณห้าวเดี๋ยวเราขอเชิญคุณไปให้การต่อที่โรงพักด้วยครับ คุณสามารถเรียกทนายได้นะ
นี่มันเรื่องอะไรครับคุณตำรวจ
จากหลักฐานที่เราเก็บไปตรวจสอบนะคะ เราพบว่าภรรยาของคุณอะไม่ได้หายตัวไปธรรมดา แต่ถูกฆาตกรรม และฆาตกรก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน
หมายความว่าไงครับคุณตำรวจผมไม่เข้าใจ
จากหลักฐานที่เราได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ย พบว่าคุณทำร้ายร่างกายภรรยาคุณบ่อยๆ และภรรยาของคุณเนี่ยได้ใช้บัตรรูดซื้อของแพงๆ อีกทั้งภรรยาคุณยังตั้งครรภ์อยู่ จึงสงสัยว่าคุณเนี่ยเกิดบันดาลโทสะ ทุบตีภรรยา และอำพรางศพไว้แถวเนี้ยครับ
ว่าอะไรครับคุณตำรวจ ผมกลับมาที่บ้านสภาพก็เป็นแบบนี้แล้วอ่ะผมจะไม่มีเวลาที่ไหนทำร้ายร่างกายภรรยาผม
หลักฐานที่มัดตัวคุณแน่นที่สุด ก็คือไดอารี่ที่ภรรยาของคุณแอบเขียนเอาไว้ และยังมีประกันที่ถ้าหากว่าภรรยาของคุณเสียชีวิตอะ คุณก็คือคนที่ได้รับเงินก้อนโตนั้น คุณไม่ต้องพูดแล้ว ไปให้การต่อที่โรงพักจับตัวเลย
ไปเชิญครับ
คุณตำรวจครับไม่ใช่นะครับ
ไป
คุณตำรวจ ฟังผมมาคุณตำรวจไปคุณตำรวจไม่ใช่นะครับ คุณตำรวจ กลิ่นคุณนี่หอมจังเลยนะ
แล้วหอมสู้เมียคุณได้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวต้องลองดมดูนะ